สวัสดีครับ ใครไม่ตามมาก็รีบตามมานะครับบ้านไม้เอกหลัง หลวงพ่อคุณอะไรนะหลวงพ่อคุณองค์บ้านบ้านบ้านไร่สอง
อ่า
เพื่อนๆตามมานะครับหนุกหนานหนุกหนานหนุกหนาน
เออลิ้นรัวแล้ว
ยังยังอาการดีครับอาการดี
กระยอกระแยด้วยกระยอกระแย
ไปครับทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นู่นน่ะโอ้โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างตามอง
คะยอ คะแย
เรื่องแย่
ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วครับอยู่บ้านพระเอกครับเอาเฮ้ยเฮ้ย้
โอ
ไอ้เจ
ฮะ
ทักชวนเรียกเรียกเพื่อนหน่อยเรียกแขกหน่อยเลย
มาดิ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เสือร้องไห้มีเสือร้องไห้ด้วยตะกี้เบามีโน่นครับเสี่ยโอมาครับเสี่ยโอนี่ นะเดี๋ยวก็มาเออเดี๋ยวมันไม่ค่อยว่างหรอกเพื่อนเพื่อนทำอะไรกันเทมจุ่มทำอะไรกัน
ต้มไก่สมุนไพร
นี
อะไร
่
ไม่น่าเนาะ
โอ
มันไฟมัน้เป็นยังไงอะไฟ
อันนี้กำลังทดสอบเตากันนะครับ นี่ครับพ่อครัวครับพ่อครัวเจครับนี่เสือร้องไห้ครับ โอ้
ครับพี่
นี่ย่างไปด้วยโทรศัพท์ไปด้วยก็เป็นครับ
อยู่วังน้ำเขียวครับ
นี่ครับนี่เนี่ยเดี๋ยวก็สุกแล้วแค่นี้ก็ใกล้สุกแล้วเนี่ย ไหนล่ะสุกไปไหมล่ะ
เอ่อพี่เนกพี่เนก
เออเอา เอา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 มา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 ขึ้นเนินมาขึ้นเนิน เอากระจัง เอาได้คนละตัวเลยพอดีเลยครับ นี่ครับเด็กๆครับสนุกสนานครับ ขึ้นกี่รอบไปเนี่ย เป็นไงคะ
ห้ารอบ
เอาเร็วๆกระจังเร็วๆเร็วๆเร็ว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  อ่าถึงแล้วจอดพักก่อน
เหนื่อยมาก
อะไรครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก พักก่อนครับ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ นี่ก็จังเหนื่อยนะคะ
เหนื่อยเด็ก
นี่ไปไปจอดไว้ก่อนพักก่อน อ่าตอนนี้ก็อยู่บ้านแม่เอกครับ
โมเอก
ครับ อืมยอถนนนะครับ เรื่องนู่นครับเทคนิคครับขอบคุณครับทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยครับ นะครับโอ้ชอบนะครับคันไหนชอบคันไหน โอ้โหคันนี้ของคันนี้ของพ่อตะวันครับนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาขับไหมครับ ขับไหม จัง กระจัง
ฮะจะบอก
เดี๋ยววันนี้พ่อพาขับไหม
ว่า หนูกลัว
ในรถพรานหม่อง นี่ นี่ครับตอนนี้เราอยู่บ้านแม่เอกนะครับ หนุกหนานครับหนุกหนาน
บ้านพ่อเอกโคราช
นี่ใช่ไหมครับพรุ่งนี้เราพาพาขี่ไปซื้อข้าวต้ม โอเคไหม
ก็ต้มผัดแค่
เออระวังไงท้อง
แต่เช้าถ่ายรูปก็หมอก แม่
ไม่เอาเอ้ย
อ่าเป็นไงครับวันนี้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่า ทุกคนเหมือนเดิมยกเว้นไอ้คนถ่ายนี่แหละ
เบนมาแล้วครับ นี่หมดภาพยนตร์นั่นเนี่ยโคตรชัด
หมดภาพยนตร์ไม่ใช่วิดีโอนะภาพยนตร์เลย
<laughs>
คนละภาพยนตร์เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เจ เจทักทายเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆดู
เจ๊เจ๊
สวัสดีครับ
เขินเขิน
อืมเกิดอะไรอะไรนี่
หมดกันมึง
ยังไงครับยาแอดมินหนังโป๊ครับ อันนี้รู้เลยอ่ะอ่าเดี๋ยวค่าเวลาไปนึงครับลูกตามครับเพื่อนๆครับหนุ่มหนังครับเทคนิคครับครับ อะไรครับ
เราจะขนของ
อ่าเดี๋ยวไปขนของเนาะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราช่วยคิดต่อไปครับครับสวัสดีครับ
มือวางมือเฮ้ยมือมึงมัง
ฟังแก้วก่อน
อ่าโอเค
ฟังฟัง
นี่
ไม่ ยาวยาวต่อดิ เฮ้ย เฮ้ย
เออเดี๋ยวเอา
เอาใหม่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 
เอาไปไปไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่เด้อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงเด้อ
เอาใหม่เอาใหม่ เออ เออ
มึงจะเล่นกันสองคนเลย
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
โอ้ยยาวกันแล้วต่อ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 
เฮ้ย ก็ลองลองกลับไปหายใจดู
รออยู่ยาวมึงก็ต่อ
เจ๊เจ๊เจ๊ลองกลับไปหายใจด้วยยาวไว้ก่อน
กูไม่ยอม
เออต่อไปหน่อยนี้ตัวตัวแตะตัวแตะ
เออ คนไทยผ่านวันผ่านผ่านผ่านไปไม่ได้
เอาเวลาไม่ไม่แต่ละ
แต่คนถ่ายต้องผ่านกล้องปากกล้องนี้เลย
เฮ้ยกลับขึ้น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 
เอา
เฮ้ยกลับขึ้นกลับขึ้น
เอากลับไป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  เฮ้ยมึง
ถึงแล้วเหรอ
อ่ะ เออ เออเออ
อ้าวปิดรายการให้กูหน่อยปิดรายการให้กูหน่อยปิดปิดรายการให้กูหน่อย
เออ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เฮียบอกปิดรายการเถอะ
มันมันต้องมีแบบนี้เนอะ
ครับขอบคุณครับเราขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยงามเลยสวยงาม เออ
เจ๋งช่องเจ๋ง
เป็นช่องนี่
เปลี่ยนชื่อช่องใหม่
แม่แต่ก่อน มีแล้วนะครับตรงนี้นะครับ มีกีตาร์โชว์ร้องเพลงเรียกไม่ซื้อกินโชว์อย่างเดียว
เฮชื่อว่า ดวงข้าว
เอ๊ะ เอ้ร้องเพลงโชว์ดิชอบเพลง บ้านไปเองครับตอนนี้บ้านไปเองครับ
ขยอขยแย เราดูแลจริง
ปีปีนี้กีตาร์โชว์ไหมครับ
ไม่ได้ไม่มีกีตาร์ครับกีตาร์ไปจำนำแล้ว
เพื่อนเจนะครับจิตว่ากิตติวัฒน์ติดตอง
ตายแดกไปแล้ว
จะไม่ได้จ่ายเอง เออ
เฮ้ยขำไหมกูฟังไหม
ครับครับ
แล้วตะวัน
ฮะ ครับมีกิตติวัฒน์ตึกตองนั่นแหละ
อะไรนะ
เพราะมันละใช่กูก็กลัวมันวางเนาะชื่อนี่เนาะกูก็เสียดาย
อืม
เอองั้นกูจะเอาต่อละกันว่าเซ็งต่อมัน
ของมึงกิติวัฒน์อะไรสิริสิริกุลเลยนะ
เออนั่นแหละ
น้อย
มึงไปเรียบเรียงลิ้นมึงก่อน
เอาปิดรายการให้กูหน่อยดิ
เอาปิดรายการให้มันหน่อย
ฝากช่องพรานหม่อง คะยอ คะแยด้วยนะครับ
ครับลวดเหล็กก้านะครับลวดเหล็กก้าโดนสูงนะครับ เออเช็ดครับเช็ด
เออนี่อยู่เป็น
ยังไงเนี่ยโอเคนะ
เอาไปตัดเอาไปตัด
ไป
นี่จะเช็ดครับ
ไปนอกเจนอ
นี่เพื่อนโอครับ
สวัสดีครับพี่
เจ๊ตายเจ๊ตาย เหมือนครับ
เออทำไมกล้องตรงนี้มันเจ็บเลยวะ
สู้ครับ
เอาเขาสั่งมาเพื่อสิ่งนี้
มันสุดยอดจริงว่ะ
ไอ้ชิด
อ๋อเขามืออาชีพเนาะไอ้เหี้ย
เออ
มือโปรโปร
ฝากเลยนะครับ
อะไรเจ๊ขับอะไร
ดูมึงชงเหล้า
เออ
กูไปฉี่ใส่หน้าห้องมึงเหรอ
เฮ้ยมึงจะคุยอะไรเขาบ้างวะเนี่ยเต้ เต้พี่ร้องให้ตกลง เอา เอา
ไม่ถูกล่อ
เออเป็นไงกันเนี่ย
มันถูกล่อเอาอะไรมันคนถ่าย
มีความสุขครับมีความสุขครับ เฮ้ยมันหัวเราะอะไรกันวะ
เออ
ขำครับ
โอ้ได้หัวเราะ เอ้า ลวดเหล็กก้าครับเข้าส่งเข้าประกวดครับลวดเหล็กก้าส่งเข้าประกวดครับเคยยอมแย่แล้วครับ เต้เลยไหมเต้แฝดนรก ชิดเสียชิดแล้วครับเสียชิดคิดเห็นนี่
ฝากสวนด้วยนะครับ
อะ
สวนสวน
สวนอะไรครับสวนอะไรอ่ะสวนอะไร
สวนทวาร
สวนทวารเออสวนทวารฝากสวนทวารด้วยนะครับ
สวนอะไรเอาที่มันปลูก เอาที่มันปลูก ให้เราดูแล
จบแล้ว
ซื้อเรา ถ้ากูร้องเพลงถ้ากูร้องถูกจะขำไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครพูดนะเพื่อนพี่ดุนะเนี่ยเต้เพื่อนพี่ดุนะมีแฟนนะมีแฟนนะ ไอ้เหี้ยทักทีนึงแม่งจำกันไม่ได้ไม่
เต้นรกเต้นรกแต่นรกแต่นรก
บ้าน รู้จักพี่เต้ไหมพี่เต้แฝดนรก ไอ้เหี้ยบางวันไม่ไปทักตอนก่อนเข้าเทค แม่งไม่ไม่รู้จักกูเลย ทำหน้างงๆด้วยใครวะ ที่ไหนได้น้องมัน
เออมีซาบิโก้ด้วย หันหลังมองเลยเดี๋ยวหลังเลย
อ้าวแฝดเหรอครับอยู่ไหน
อ๋อไม่มี
อ๋ออันนี้ตอนจะไม่บวชอันนี้ตอนบวชแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยตั้งนานเลยเนี่ย เอ้ยเอา
เป็นไง
ฮะฮะฮะ อะไรของมึงเนี่ยเหี้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
ฮะ มึงจะขยอขยแยเหรอ
ไปรอแทไปแล้ว
เออ
นี่นี่นี่ปิดหน้ารอพาดแล้วเดี๋ยว
มึงไล่มึงไล่มึงไล่
ใจเพื่อนเพื่อน
มึงไล่ซอสเด็ด
แดกแดกครับหัวเราะทำไม
แดงแล้วไป
เออ
ไป
ให้เราดูแลเธอ
เป็นเพลงใหม่แล้ว อะไรวะ
อืม
รอบเพลงเฮียอะไร
ก็ก็ทำได้กู
เป็นไงเพื่อน
เฮ้ย
คอแห้งเลย
โอ้ย วันหลังไป เอ้ย ไปขยอแยแถวคอม
เอ้ามึงตลบเชี่ยหนา
ปอดกูโชกหมดแล้ว
อ้าว
อ่ะเดี๋ยว
ปิดรายการอ้าวปิดรายการหน่อย
ฝากฝาก
กูเมื่อยละ
นี่นะ
เออฝากฝากต้อง
ฝากฝากทีมงานพรานหม่องครับ
อืม
ช่วยไปขยอขยแยที่คอมบุรีด้วยครับ
นึกว่า นึกว่าฝากสวน
พร้อมมาซะพร้อมมาซะ
อ่า นี่ตะวันนะครับเจ้าของสวนทุเรียนใหญ่สุดในคอมบุรีนี่
เออ
อันนี้แก๊งลูกครับ อะไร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 นะ อันนี้นะครับอันนี้นะครับช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
อะไรฮะ โอ พี เจ Farm ครับ
นี่มันจะมาครับฝากช่อง
เนี่ย ยังไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ก็ ยังไม่มีอะไรก็ค่อย เอออ่าขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแย
เอา
ร้องเพลงฟังหน่อย
ตกใจหมดเลย
ร้องเพลงฟังหน่อยร้องเพลงฟังหน่อยแน่ใจ
เป็นอะไรครับ เธอเห็นความจริงใจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเทปแม่งร้องผิดไอ้เหี้ย
เอา
เครื่องเสียง เครื่องเสียงมันร้องผิด
ลองดูก็ไม่ขำไอ้ปูบอก ไอ้ปูสอนมาแต่กูร้องถูกมึงจะขำเหรอ
ไอ้เต้ จบจบแล้วเพลงจบแล้ว
ว่าไม่ได้ขยกขยเลยไอ้สัตว์
ก็คือถนนแม่งพังช่วง
มึงทำเนี่ยมึงได้เงินนะพวกกูได้เสียหน้าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัวเสียแล้วเราไม่มีอะไรเสียแล้ว
เสียระบบการปกครองหมดไอ้เหี้ย
ครับพยายามแอดมินหนังโป๊ครับ
อืมได้เงิน กูเสียคนเลยนะ มึงจะมาขยแยทำไม
เออคุยอะไรวะ
ให้โทรเข้ากรมชลประทาน คุยถึงขยอขยแยครับ
ฝากช่องนะครับ
เออฝากช่องคลอดด้วยครับช่องคลอดขยอขยแย
เก็บไปดูเผื่อแก่แล้วแม่งไม่ลืมแม่งมันไม่ได้ดู
เออประมาณนั้นคือคนเกิดอุบัติเหตุเขาเลยบอกว่าเขาเคยขึ้นป้ายเลยว่า
กูไปจอดอยู่หน้าครัวก็จะหายเลย ใส่ยายใส่กลับ
ไงยาว
มึงจะไปออกกูรายงานเลยนะเว้ย
ครับ พานจ่อยพานจ่อย
อาจ่ายขยอขยแยครับ
เราก็เดือนทำงานไม่หมดจอยยาว
เห็นหุ่นนี่
ไม่ธรรมดา
เห็นหุ่นนี้ฉาเลย
ที่สุดในรุ่นแล้วนะเว้ย
เออนี่
เรื่องเมียน่ะไอ้นี่
อืมอืม
ในรุ่นเนี่ยมันมีเมียมากที่สุดเลย
เนี่ยพวกพวกคุณชอบสร้างตัวละครขึ้นมา เหมือนเป็นตัวที่แบบบดบังอะไรบางอย่างของคุณไว้ คุณก็จะโยนมันมาไว้ตรงนั้น
เฮ้ยตัวละครอะไรเฮ้ยตัวละครเฮ้ยตัวละครตัวละครอะไรวะ เฮ้ย แอดมิน นี่ เออ
นะฮะตัวนี้นะครับพันห้าสองชั่วโมงนะครับ นะฮะตัวนี้ import นะครับ เรา ดูนะครับลีลา พันห้านะครับสองชั่วโมง
แล้วมึงล่ะ
ฮะ
แล้วมึงล่ะ
กูผู้จัดหานำพา
อ๋อ
เป็นธุระจัดหา
ง่ายง่ายแต่สนุก
เป็นไง นี่เป๊ปซี่ครับ เซร่าเป๊ปซี่ครับ
โดนพิพากษา
ยาวนี่แม่งอยู่กับบินคนเดียวเลยป่ะ อันนี้ทำเอง
เฮ้ยเป็นไรวะ
สแตนมอร์ทู
แปลว่าเฮียอะไรวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แปลว่าอะไรเฮ้ยไอชิด แปลว่าอะไร
โอ้ย แล้วไม่ทำขายเลยวะ
ไอเดชเนี่ยไม่
ขายไม่ได้ เพื่อนไม่ขอ
พูดถึงอะไรนี่
อาจารย์หมอดู
พูดถึงนะโป้
โอ้
ป้อม มันมัน
อ่ารถเลยครับรถเลยครับ
ป้อมมันปิดกับบ้าน ชวนมันมาอยู่มันบอกว่าโอ้ตอนนี้ย่างลูกน้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์
เมียเมียก็
เพื่อนสับตะไคร้เพื่อนเพื่อนทำได้เงินเพื่อนดูด
ขอจะยกคะแนนด้วยนะ แต่ว่าลูกอยู่กับเจ้าของ
ทีมงานอะไรนะ
กัญชาเสียทั้งหมดเลยเหี้ย
ทีมงาน
อืมอ้าวชมครับชมครับ
ทีมงานพรานหม่องคนอทะเลอะไร
มันติดโควิดด้วย
นู่นน่ะโอ้โหโอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแหล่